พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วก็คณะนะคะเขาก็ได้มีการเตรียมการนะว่าจะไปเดินทางร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมณจังหวัดหนองบัวลำพูซึ่งแน่นอนว่าการเดินทางของท่านนายกเนี่ยหลายๆคนก็มองว่าการเดินทางในครั้งนี้เป็นการไปไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายนะคะแต่บางคนก็อาจจะตั้งคำถามว่าการเดินทางในครั้งนี้เนี่ยท่านจะสามารถแก้ปัญหาให้ได้ด้วยหรือไม่เพราะเหตุที่กราดยิงเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์สะเทือนใจคนไทยมากๆนะคะโดยกำหนดการของวันนี้นะคะจะเริ่มจากช่วงเวลาประมาณ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนายกรัฐมนตรีและคณะจะเดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์จากนั้นก็จะมีการต่อด้วยขบวนรถนะคะไปที่วัดราชสามัคคีตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูหลังจากนั้นนะคะในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาหรือประมาณ สี่โมงเย็นนายกรัฐมนตรีและคณะนะคะก็จะเข้าร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพค่ะณวัดราชสามัคคีโดยนายกรัฐมนตรีและคณะเนี่ยเขาก็จะมีกำหนดเวลาในการไปไว้อาลัยแล้วก็มีเวลาในการเดินทางกลับนะคะซึ่งช่วงเวลาประมาณ
ค่ะ
สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีก็จะเดินทางกลับมาถึงที่กรุงเทพมหานครนะคะณท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกดอนเมืองนั่นเองอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศรวมนะคะคืออย่างนี้ดีกว่าเหตุการณ์เนี่ยยังไม่ถึงพิธีเนาะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นภาพเหตุการณ์ที่ท่านนายกเนี่ยกำลังจะเหมือนกับประชุมนะคะแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ท่านเนี่ยกำลังจะเตรียมตัวเดินทางไปส่วนบรรยากาศภาพรวมในวันนี้นะคะเบื้องต้นก่อนที่จะมีการจัดพิธีนะคะก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะญาติและครอบครัวของผู้เสียชีวิตรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ได้ร่วมทำพิธีเพื่อส่งดวงวิญญาณเหยื่อแห่งความโหดร้ายในครั้งนี้กว่าสามสิบเอ็ด
ค่ะ ค่ะ
รายขึ้นสวรรค์
ใช่ค่ะ
นะคะทางนี้ทีมข่าว wernews ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้อีกครั้งนะคะแล้วก็หวังว่าจะไม่เกิดขึ้นอีกนะแล้วก็ไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะว่าในหน่วยงานต่างๆที่จะต้องดูแลเนี่ยเกี่ยวกับอาวุธปืนหรือว่าผู้ที่มีอำนาจในการที่จะมีใบครอบครองของปืนเนี่ยจะจัดการยังไงเพื่อไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้น
ค่ะ ใช่
หนึ่งเรื่องก็คือยาเสพติดยาเสพติดก็คืออาจจะทำให้คนเนี่ยขาดสติ
ค่ะ อืม
นะคะแต่อีกหนึ่งเรื่องมันก็คือเรื่องอาวุธไง
ใช่
ประเทศไทยเราเนี่ยหาซื้ออาวุธได้ง่ายขนาดนั้นเลยหรือไม่รวมไปถึงยาเสพติดที่ณตอนนี้ก็มีการออกมาปราบปรามนะคะเพียงแต่ว่าจะทำยังไงที่ทำให้บุตรหลานของเราหรือว่าคนในประเทศไทยเนี่ยห่างไกลจากสิ่งเหล่านี้
ค่ะ คือต้องมีการเตรียมรับมือกันนิดหนึ่งเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่อยากจะให้เกิดเหตุสลด แล้วก็สะเทือนใจแบบนี้ด้วยนะคะ
นะ